การวิจัยที่ผ่านมาแล้วก็ถึงปัจจุบันนี้ค่ะโฟกัสที่การวิจัยเพื่อควบคุมมะเร็งท่อน้ำดีนะคะเป็นส่วนใหญ่ 80% เลยค่ะส่วนอีก 20% เนี่ยก็จะเป็นการวิจัยเพื่อควบคุมโรคมาลาเรียแล้วก็การวิจัยอื่นๆส่วนในส่วนที่2นะคะก็เป็นความร่วมมือกับโรงพยาบาลศิริราชนะคะมหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อใช้เทคนิคของภูมิคุ้มกันวิทยาเนี่ยค่ะเพื่อการรักษาเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดหรือ immunotherapy CAR T cell หรือย่อมาจากคำว่า Chimeric Antigen Receptor T cells นะคะเป็นการที่ใช้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะคะในการฆ่าเซลล์มะเร็งเองเพราะมันจะมีประสิทธิภาพแล้วมันจะมีผลข้างเคียงน้อยกว่าการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดนะคะและที่ 3 ก็คือเป็นความร่วมมือกับท่านอาจารย์ผดุงศักดิ์ของเราเองเนี่ยค่ะคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะเราจะนำไมโครเวฟเนี่ยมาในการรักษามะเร็งท่อน้ำดีนะคะ ส่วนอื่นๆนี่ก็จะเป็นการพัฒนายาจาก natural product หรือสมุนไพรนะคะแล้วก็มีการดัดแปลง formulation โดย nano formulation ต่างๆเนี่ยเพื่อเราจะได้มีทางเลือกในการรักษานะคะนอกเหนือจากยาเคมีบำบัดอันนี้เป็นทางเลือกแล้วก็รวมทั้งใช้ความรู้ทางเภสัชวิทยาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะพัฒนายาใหม่ๆได้เรื่อยๆเพราะนั้นเราต้องปรับปรุงประสิทธิภาพของยาเก่าที่มีอยู่อันนี้เป็นหลักเลยค่ะด้านการ วิจัยด้านมะเร็งท่อน้ำดี 80% นี้ในส่วนอีกอื่นๆที่กำลังเป็นที่สนใจนะคะก็คือการพัฒนาเขาเรียกว่าไบโอเซนเซอร์อัจฉริยะนะคะเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการ ควบคุมดูแลสุขภาพรวมทั้งมะเร็งท่อน้ำดีด้วยแต่ไบโอเซนเซอร์อัจฉริยะเนี่ยเราก็นำไปใช้ในการ ควบคุมดูแลโรคเฝ้าระวังโรคอื่นๆด้วยค่ะโดยเฉพาะตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงวัยเพราะนั้นเราพัฒนาอย่างเช่นควบคุมโรคหัวใจหลอดเลือดใช่ไหมคะโรคเบาหวานหรือแม้แต่ความจำเสื่อมใช่ไหมคะอัลไซเมอร์เนี่ยเราจะสามารถที่จะวัดเฝ้าระวังได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกอันนี้ค่ะจะเป็นงานวิจัยที่เห็นชัดเจนว่ามาต่อยอดเป็นนวัตกรรมแรงบันดาลใจก็คือจริงๆก็เริ่มมาจาก เป็นคนที่ชอบแบบว่าสนใจเรื่องงานวิจัยแล้วก็อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะถึงได้ตัดสินใจที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาเอกอันนี้พอเริ่มมาทำงานวิจัยเนี่ยค่ะ มันจะต่อไปเรื่อยๆค่ะตอนแรกนี่เริ่มจากมาลาเรียแต่พอตอนช่วงนี้เรามาสนใจเรื่องมะเร็งท่อน้ำดีช่วงแรกเนี่ยความที่เป็นนักเภสัชวิทยาก็จะสนใจเรื่องการรักษาด้วยยาใช่ไหมคะแต่คราวนี้ มันไม่สามารถจะอยู่ได้แค่นี้ได้การรักษาตอนนี้มันกว้างมากเพราะนั้นเราต้องนำความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆอะค่ะแล้วการรักษาวิธีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเลยค่ะอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเรามีเรื่องไมโครเวฟหรือ CAR T-cell เนี้ยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นจุดแบบสำคัญที่ผลักดันก็คือเราอยากเห็นงานวิจัยเราเอาไปใช้ได้และเป็นประโยชน์ค่ะอันนี้มันเป็นแรงบันดาลใจ ที่สำคัญที่สุดค่ะคือจริงๆตัวเองก็คือเติบโตมาจากระบบนักวิจัยพี่เลี้ยงที่เขาเรียกว่า mentoring system เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะที่นักวิจัยเราจะเจริญมันอาจจะมีน้อยนะคะที่จะตั้งแต่นักวิจัยรุ่นเยาว์เนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ในเวลาอันรวดเร็วเราต้องเรียนรู้แล้วเข้าไปทำงานในกลุ่มนักวิจัย ผู้ใหญ่ที่เขามีประสบการณ์มาก่อนนี่จะเป็นทางลัดค่ะที่เราจะได้เรียนรู้ทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะแนวคิดในการวิจัยจะเรียนรู้แนวปฏิบัติในการที่เขา เป็นอาจารย์ที่ดีเป็นนักวิจัยที่ดีทุกส่วนเลยค่ะมันจะหล่อหลอมแล้วก็พัฒนาความคิดนะคะคราวนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่เนี่ยต้องพยายามที่จะ รับฟังเรียนรู้เปิดโลกทัศน์ให้กว้างอะค่ะไม่ใช่รู้แต่ศาสตร์ของเราศาสตร์เดียวเราต้องแบบทุกอย่างเนี่ยค่ะอย่างสมมติยกตัวอย่างจากตัวเองเนี่ยค่ะจริงๆคือเภสัชวิทยาแต่ยุคที่แบบ30 ปีที่เราเรียนมาเนี่ยมันไม่มีโมเลกุลาร์ไม่มีชีวโมเลกุลอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมคะเพื่อปรับมาใช้งานเราเนี่ยค่ะคือต้องเปิดโลกทัศน์ให้กว้างแล้วนำมาบูรณาการกับศาสตร์หลักของตัวเองให้ได้ค่ะ